นี่ ได้ถังมาแล้วครับ ได้มาสี่ถัง เดี๋ยวมัน เฮ็ด เตาเผาถ่านนะครับผม ตัวนี้จะเป็นถัง 200 ลิตร ถังน้ำมันครับ ได้มาสี่ถัง ตัวนี้นะ เป็น ของสัญลักษณ์ น้ำมันน่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ก็ มันมอลล่าสีแดง ครับ เฮ็ดสี่ถัง ก็จะมาขั้นตอนผลิต ตัวนี้จะเป็น ท่อ ห้องไฟครับ แต่ห้องไฟผมจะเฮ็ดแบบใหม่นะครับเฮ็ดทางล่างตีนเป็นตีนช้าง นี่ผมจะเอามาใส่กับตัวนี้สวมกับตัวนี้เลย เดี๋ยวเบิ่งการผลิตนะครับต่อไป ผมจะสอนเรื่องเฮ็ดว่าจะเฮ็ดแบบใดตัวนี้คือเป็น งา ดัก ครับงาดักน้ำควันไม้ครับผม ใส่ท่อแบบ4 นิ้ว ยาว60ครับ กับท่อ ตัวนี้ก็ นิ้วครึ่งครับ ท่อแบบกลมนิ้วครึ่ง ยัดเข้าในใส่มัน ก็หลายขั้นตอนเติบอยู่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันขั้นตอนผลิตนะครับ นี่คือแบบวัตถุที่นี่ที่ผมเฮ็ดไว้แล้วพวกงาแล้วก็ทองต่างๆตอนนี้ผมสิมาใส่ต่อใส่ตีนขึ้นมาอีกเป็น ขนาดเหล็ก6ท่อ6 นิ้วครับ6 นิ้วมาเชื่อมใส่กับ4 นิ้ว ก็ประมาณนี้ครับถังสี่ถังเดี๋ยวผมจะเฮ็ดถังแรก ให้เบิ่ง อย่างแรกมาตัดเจาะเฮ็ดฝาก่อนครับ ประมาณตัดเจาะทำฝา ปิด ท่อจะขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะ หุ้มด้วยอีกชั้นหนึ่งเป็นใยแก้ว หุ้ม เพื่อกันอากาศถ้าด้านนอกมากระทบ เพื่อบ่ให้มีความเย็นมาตีกระทบ ให้ไฟได้ไหม้ ไหม้ให้หมดเลยจะเป็นถ่านหมด 100%ครับ ประมาณนั้นครับผม เดี๋ยวมาติดตามกันครับผม นี่คือ เบิ่งได้ถังมาละสี่ถัง เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะ ตั้งให้เบิ่งว่าการปาดถัง ต่อถังเจาะถังแบบใดเฮ็ดฐานล่างแบบใด ฐานล่างแบบใดผมสิมีเตา เผาด้านล่างอีกเป็นเตาเผาน้ำมันครับใส่เป็นห้องไฟด้านล่าง ก็คือ ตัวนี้ครับเฮ็ดไปโดนแล้ว บ่ได้มาประสานต่อเพีย ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นห้องเผา ด้านล่าง ถัง ตัวถังสูงก็สิมาตั้งทับนี่ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตรงที่ใช้ใส่ท่อขึ้นไป ตัวนี้ผมจะเอาออกอีกครับ เป็น 6 นิ้ว เพื่อจะเป็น 6 นิ้ว นี่ ใส่ไฟใส่หยังก็ได้ครับ ใส่น้ำมันก็ได้ หรือเติมเชื้อฟืนก็ได้ มันจะได้ ไฟมันบ่ได้กระจายไปทางอื่น มันจะอยู่ในห้องเผานี่ มันจะมีความร้อนที่ขึ้นมานี่ครับผม ก็จะเฮ็ดให้ไฟติดไวเนาะครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาติดตามกันครับผม สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะครับผม